สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เริกยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดา
ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับผม ดร.ศุภกฤษ เมธีโภคพงษ์ ในนามของผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระแก้วมรกต พระพิฆเนศ พระธาตุดอยสุเทพ ครูบาศรีวิชัย จงช่วยดลบันดาลให้คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทุกท่าน จงมีความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและพยันพยันตรายต่างๆ มีความสุข มีความสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกประการ สวัสดีปีใหม่
ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี